สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการมวยไทยเจ็ดสีครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดนะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นซูเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์ครับพบกับแสนศึกสอราชภูมิพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์คู่ที่สองครับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตครับพบกับน็อตใหม่วออุรชาพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์คู่ที่สามคู่รองครับเวนอมลักกี้บันเทิงครับพบกับแสนวดิตเบนซ์พารามสองพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์และคู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับอเล็กจิตเมืองนนท์ครับพบกับไซเบอร์สอเทียนโพพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปอนด์นะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้ารายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับก็ขอฝากแฟนหมัดมวยครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพักยกสองสี่ครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับสนใจก็สามารถ add ไลน์ไปได้ครับที่ แอท พี เอ เค สองสี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้านะครับตามด้วย พี เอ เค สองสี่ นะครับก็ขอฝากด้วยครับสลับพักยกยี่สิบสี่นะครับถ้าบอลครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งเลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นคู่มวยแก้มือครับซูเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์ครับพบกับแสนศึกสอราชภูมิพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับมุมแดงครับซูเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์ครับซูเปอร์เอ็กซ์ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือมวยซ้ายนะครับรูปร่างสูงยาวครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับจับทางหมัดสวนศอกสวนแรงครับอาวุธหลากหลายหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยดีเลยนะครับวันนี้ก็เป็นการมาชกที่ช่องเจ็ดนี่เป็นครั้งแรกครับสำหรับทางของเจ้าซูเปอร์เอ็กซ์นะครับก็ซ้อมไปที่ค่ายมวยสอศรีสวัสดิ์เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับฟอร์มช่วงหลังครับก็มีชนะคะแนนจอมแก่นสอเดชพันธ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับแล้วก็ล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับแสนศึกสอราชภูมิคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นแสนศึกสอราชภูมิครับแสนศึกนี่ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเปิดเกมครับประเภทเดินจับเดินตีประเภทเข่าในแข็งแรงนะเตะขวาต่อยขวาอาวุธหนักแรงครับกล้าแลกกล้าบวกเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มสดมากนะครับช่วงหลังนี้ไม่แพ้ใครเลยนะครับก็เคยมาชกที่ช่องเจ็ดไว้แล้วนะครับสำหรับทางของแสนศึกนะครับล่าสุดนี้เพิ่งชนะคู่ชกมาด้วยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอราชภูมินะครับสามฟอร์มหลังครับชนะน็อกยกสามผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรที่สนามมวยช่องเจ็ดสีครับชนะคะแนนนิวเคลียร์สอสุพัฒโทที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดครับชนะคะแนนซูเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์คู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับก็เป็นคู่มวยแก้มือนะครับล่าสุดก็ชกกันไว้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับวันนั้นก็เป็นฐานะของแสนศึกนะครับที่อาศัยเขาในลูกขยันครับเดินเปิดเกมบทเบียดเชิญเอาชนะมาได้แบบสนุกเลยนะครับวันนี้ก็แก้มือกันใหม่นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับมวยคนละทรงคนละทางเลยนะครับซ้ายกับขวานะครับมวยคนนี้ครับส่วนตัวนี้ผมยังออกชอบไปที่แสนศึกสอราชภูมิครับดูเขาในแข็งแกร่งกว่านะครับเดินจับเดินตีนะครับเบียดไปเบียดมาได้ท้ายครับมีลูกขยันนะนะครับแล้วก็ชกกันที่ช่องเจ็ดตอนกลางวันนะครับผมว่าความคุ้นชินของเจ้าแสนศึกเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับแล้วก็ช่วงหลังนี้ฟอร์มสดมากนะครับอยู่ในช่วงที่กำลังสดกำลังห้าวเลยนะครับชอบไปที่แสนศึกสอราชภูมิครับวันนี้ครับจะเอาชนะซุปเอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์ย้ำแค้นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสลับคู่เปิดหัวรายการนะครับออกชอบไปที่แสนศึกนะครับ คู่ที่สองครับเป็นยอดกุมารรถสวยจ่าเจตครับพบกับน็อตใหม่วออุรชาพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับมุมแดงครับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตครับยอดกุมารนี่ก็เป็นมวยรุ่นพี่นะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวานะประเภทเตะขวาต่อยขวาเตะต่อยแรงเก๋าเกมกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับปัจจุบันก็เป็นแชมป์ในรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์สนามมวยช่องเจ็ดอยู่นะครับเป็นมวยรุ่นพี่นะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่จะดีกว่านะครับเวทร้อยห้า ร้อยหกเนี่ยถือว่าเป็นเวทที่ชกอยู่ประจำเลยนะครับสำหรับทางของยอดกุมารนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจ่าเจตจังหวัดเพชรบุรีนะครับสามฟอร์มหลังครับชนะน็อกยกสามเพชรนิวัฒน์สจารุวรรณที่เวทีมวยราชดำเนินครับชนะคะแนนยอดการช้างนครศรีที่สนามมวยช่องเจ็ดสีล่าสุดครับชนะคะแนนเพชรเดือดโกริตะมวยไทยคว้าแชมป์ในรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์สนามมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไปหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับก็หยุดไปนานหน่อยนะครับสำหรับทางของยอดกุมารนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นน็อตใหม่วออุรชาครับน็อตใหม่นี่ก็เป็นมวยรุ่นน้องนะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวานะประเภทสูงยาวครับดักเตะดักแทงสายหน้าออกได้ดีครับประเภทจุกจิกรวดเร็วหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยดีนะครับปัจจุบันก็เป็นแชมป์ในรุ่นหนึ่งร้อยสองปอนด์สนามมวยช่องเจ็ดสีอยู่นะครับได้หนุ่มได้สดนะสำหรับฐานะของน็อตใหม่นะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยวออุรชานะครับสามฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนมนพระรามสิทธิ์เพชรลูกันที่สนามมวยช่องเจ็ดสีครับชนะคะแนนมนพระรามสิทธิ์เพชรลูกันที่สนามมวยช่องเจ็ดสีล่าสุดครับชนะคะแนนชิคาระเพชรยินดีอาคาเดมี่ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดเอปล่อยเวทขึ้นชกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์เลยนะครับสำหรับฐานะของน็อตใหม่นะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับมวยคู่นี้ครับก็แชมป์ชนแชมป์เลยนะครับสดบทเก่าครับฝีมือเจอฝีมือเลยนะครับถือว่าน่าดูมากครับสำหรับมวยคู่นี้ครับพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับ มวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ผมออกชอบไปที่มวยรุ่นน้องนะครับผมชอบไปที่น็อตใหม่วออุรชาครับเวทพระเนี่ยอาจจะเป็นรองครับแต่ว่าจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยความเร็วนี่จะดีกว่านะครับไม่แลกไม่ปะทะนะครับรอดักรอสวนนะครับเวทเล็กกว่านะครับแต่ว่ารูปร่างนี่ได้เปรียบจะได้สูงได้ยาวกว่านะครับถ้าไม่พลาดโดนนับโดนน็อกอย่างเดียวครับท้ายๆดูพลิ้วกว่านะครับยอดกุมารนี่รูปร่างเล็กกว่านะครับแล้วก็มวยหยุดไปนานด้วยนะครับส่วนตัวผมชอบน็อตใหม่วออุรชานะครับดูสดกว่านะครับวันนี้ครับจะเอาชนะยอดกุมารรถสวยจ่าเจตไปได้นะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการนะครับออกชอบไปที่น็อตใหม่วออุรชานะครับ คู่ที่สามคู่รองครับเป็นเวนอมลักกี้บันเทิงครับพบกับแสนวดิตเบนซ์พระรามสองพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับมุมแดงครับเวนอมลักกี้บันเทิงครับเวนอมนี่ก็เป็นมวยฝีมือมวยซ้ายนะครับรูปร่างสูงยาวครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงอาวุธจัดจ้านรวดเร็วครับฉลาดหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยดีเผลอๆมีลูกเตะก้านคอดีครับต้นๆนี่ฝีมือจัดเลยนะครับแต่ว่าท้ายๆนะครับลูกทรหดนะครับเวลาโดนหนักๆในหัวจิตหัวใจไม่ค่อยมั่นคงนะครับสำหรับเจ้าเวนอมนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรเป็นมวยคนจัดนะครับสามฟอร์มหลังครับชนะน็อกยกสามเพชรรุ่งแสนวีวินยิมที่สนามมวยช่องเจ็ดสีครับแพ้คะแนนพรวิเศษสอโชคมีชัยที่สนามมวยช่องเจ็ดสี ล่าสุดครับชนะคะแนนก้องโนวาบางแสนไฟครับที่จังหวัดกำแพงเพชรเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นแสนวดิตเบนซ์พระรามสองครับแสนวดิตนี่ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเปิดเกมครับประเภทคัวคอล็อกคอปั้มตีเข่าในเหนียวแน่นนะครับต่อยหมัดฟันศอกสวนครับเป็นมวยปอดใจปลายแรงนะครับประเภทฝีมือได้เข่าได้เลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอประสบโชคจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามฟอร์มหลังครับแพ้น็อกยกสามจอร์จพรัญชัยที่เวทีมวยราชดำเนินครับชนะน็อกยกห้าเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่สนามมวยช่องเจ็ดสีล่าสุดครับแพ้น็อกยกสี่ให้กับราชเดชทีเอ็นมวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับก็มวยคนละทรงคนละทางเลยนะครับซ้ายกับขวาครับประเภทฝีมือมวยซ้ายตั้งรับจับทางจังหวะสองครับอยู่ที่เจ้าเวนอมนะครับประเภทมวยเข่าแข็งแรงเปิดเกมเดินห้ายกครับแน่นอนครับอยู่ที่แสนวริศนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ผมชอบไปที่แสนวริศเบนซ์พระรามสองครับฝีมือต้นๆนี่อาจจะเป็นรองครับแต่ว่าท้ายๆนะครับเขาในลูกทรหดท้ายๆนี่จะดีกว่านะครับแล้วก็ดูว่าช่วงหลังนี่การผ่านมวยดีกว่าด้วยนะครับชกแต่เบอร์ใหญ่ๆมานะครับชอบแสนวริศเบนซ์พระรามสองครับท้ายๆดูแข็งแกร่งกว่านะครับมีลูกเดินนะครับเขาในท้ายๆดีกว่านะครับวันนี้จะเบียดเชิญเอาชนะเจ้าเวนอมลักกี้บันเทิงไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการนะครับออกชอบไปที่แสนวริศเบนซ์พระรามสองนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับอเล็กจิตเมืองนนท์ครับพบกับไซเบอร์สอเทียนโพพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปอนด์นะครับเป็นมวยเวทใหญ่เลยนะครับมุมแดงครับอเล็กจิตเมืองนนท์ครับอเล็กนี่ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าสูงยาวครับประเภทเดินเสียบเดินแทงสูงยาวเข่าดีกล้าแลกกล้าบวกนะครับหมัดสวนศอกสวนรุนแรงครับช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มสดมากนะครับสภาพร่างกายดีร่างกายสดเลยนะครับได้ใหญ่ได้เปรียบรูปร่างนะสำหรับทางของอเล็กนะครับก็ซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับสามฟอร์มหลังครับชนะคะแนนเป็นต่อแป๊ะมินบุรีที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเสมอเพชรภูไทยอบจนครพนมที่สนามมวยช่องเจ็ดสีล่าสุดครับชนะคะแนนก้องศึกสิทธิ์สารวัตรเสือที่สนามมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับไซเบอร์สอเทียนโพครับหรือว่าเจ้ารุ่งกิจวอสังประภัยครับไซเบอร์นี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเข่าในปั๊มรัดมัดตีนะครับประเภทฝีมือได้เข่าได้นะครับเก่าเกมกระดูกมวยการผ่านมวยดีเลยนะครับกลับมาภาคนี้ถือว่าฟอร์มดีมากนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่าแน่นอนนะครับแต่ว่ารูปร่างนี่จะเล็กกว่านะครับสำหรับทางของไซเบอร์นะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนก้องศึกสิทธิ์สารวัตรเสือครับที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็ซ้ายกับขวาครับเข่าชนเข่าเลยนะครับก็ต้องวัดกันที่พละกำลังและก็สภาพร่างกายนะครับเป็นมวยเวทใหญ่นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปอนด์เท่ากันนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ผมยังออกชอบไปที่อเล็กจิตเมืองนนท์ครับดูร่างกายดีกว่านะครับรูปร่างใหญ่กว่านะดีต่อทีโดนต่อโดนเข่าเจอเข่านะครับผมว่าเจ้าอเล็กอะนะครับลูกขยันลูกหนักแรงการดีระยะได้ถ่ายนี่จะดีกว่านะครับช่วงหลังในถือว่าสภาพร่างกายดีมากครับสำหรับธนาของอเล็กนะครับผมชอบอเล็กจิตเมืองนนท์ครับวันนี้ครับจะเอาชนะไซเบอร์สอเทียนโพไปได้ในยกท้ายๆนะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่อเล็กนะครับ มาทวนกันอีกครั้งนึงครับคู่ที่หนึ่งครับชอบไปที่แสนศึกสอราชภูมิครับเข่าในท้ายๆแข็งแกร่งกว่านะครับชกที่ช่องเจ็ดนะครับความคุ้นชินดีกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะซุปเอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์ยำแขนไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสลับเปิดหัวรายการออกชอบไปที่แสนศึกนะครับคู่ที่สองครับชอบไปที่น็อตใหม่วออุรชาครับฝีมือจัดจ้านกว่านะครับมีลูกจุกจิกนะครับไม่แลกไม่ปะทะวันนี้ครับจะเอาชนะยอดกุมารรถสวยจ่าเจตไปได้นะครับสลับคู่ที่สองออกชอบไปที่น็อตใหม่นะครับคู่ที่สามคู่รองครับชอบไปที่แสนบดิตเบนซ์พระรามสองครับหัวจิตหัวใจลูกทรหดดีกว่าการผ่านมวยในช่วงหลังดีกว่าด้วยครับวันนี้จะเอาชนะเวนอมลักกี้บันเทิงไปได้ในยกท้ายๆนะครับสำหรับคู่รองออกชอบไปที่แสนวลิตนะครับและคู่ที่สี่ครับคู่เอกนำรายการครับชอบไปที่อเล็กจิตเมืองนนท์ครับได้ใหญ่ได้สดนะครับสภาพร่างกายดีกว่าวันนี้ครับจะเอาชนะไซเบอร์สอเทียนโพไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่อเล็กจิตเมืองนนท์นะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทยเจ็ดสีครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดนะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ